ครับก็สวัสดีครับวันนี้ลงมาทุ่งนาอีกเหมือนเดิมครับไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ว่าจะยังไม่เอาแต่ว่า มัน ยาวเกินไปก็เลยต้องเอานะครับ หน่อไม้ครับสวัสดีครับนะครับมาหาหน่อไม้ครับแล้วก็มันอยู่พื้นที่ที่ ไม่ ไม่ถูกที่เท่าไหร่นะครับก็ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด เลี้ยวยาวเกินไปนะครับ ไม่ได้เอาเสียมมาด้วยครับ ใช้มีดนะครับ นี่ครับ มันก็เลย ถ้าถูกจังหวะถูกเวลาก็อย่างนี้ครับ การเอาไม่ได้ยุ่งยากครับ ยังมีอีกนะครับเนี่ยยังมีหน่อเล็กๆอีก แต่ยังไม่เอานะครับเพราะว่าอยากให้มันเกิดฝั่งทางนี้อยู่ข้างในครับแต่ว่ามันมาเกิดข้างนอกเราก็ต้องเอาออกนะครับ ถึงเวลาออกก็ต้องเอาออกนะครับ อ่ะ ว่าจะดูอย่างอื่นก็ อ่ะตอนนี้ก็ดูหน่อไม้กันไปก่อนแล้วกันนะครับนะอืม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งหน่อนี้หน่อเดิมที่เราอ่าสับวันก่อนก็ยังไม่เอานะครับเนี่ย ยังไม่โตขึ้นมานะครับ แต่เราก็จะเอาไว้ก่อนครับ ไปครับไปดูนะครับว่าจะมีหน่ออื่นไหมไปครับครับ อยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เห็นไม่เห็นหรอกครับเพราะมันอยู่ข้างในลึกครับ เราก็คงจะได้เอาออกกันครับแล้วก็ถึงจะอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแต่ว่าก็ต้องหาเพื่อนครับหาเพื่อน หาใส่เพื่อนครับ อ่า โอเคครับ ก็ ถือว่า บางครั้งบางทีเราสับก็ก็ หาใส่กันครับ แค่นี้ก็ถือว่า พอได้ต้ม กินกับน้ำพริกกันแล้วนะครับแค่นี้นะครับ ต้มกินกับน้ำพริก หรือตำกับป่นค่อยๆดูกันว่าจะมีอะไรมาป่นให้ต้มใส่ไหม นะ <laughs> ครับไปครับ ไปหาดู อย่างอื่นครับถ้ามีค่อยว่ากันนะครับไปครับ มาถึงวันนี้นะครับ เจอแล้วนะครับเพิ่งเปิดกล้องนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะครับมาดูกันครับว่าคืออะไรนะครับ โอ้ยเตรียมถุงก่อนเตรียมถุงก่อน ถุงเอาถุงนี้ดีกว่า <laughs> เตรียมถุงก่อนครับ เจอความใหญ่ความสวยดอกแรกครับ เห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับ โอ้ยดอกสวยด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ดอกยังสวยเลยครับหนึ่งดอกแรกนะครับเห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับ อ่า ไปต่อครับไปต่อเอาดอกนี้ดูครับผึ้งหางนกยูงเหมือนกันครับ สวยมากๆครับ โอ้โห ดูครับนี่ครับถ้าบานนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ครับนก เห็ดผึ้งหางนกยูงครับถ้าบานเต็มๆที่นี่ครับนี่คือความบานสวยๆครับ ของเห็ด ผึ้งหางนกยูงนะครับขาแดงๆเขาเรียกเห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับขาแดงๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับคือความสวยงามที่เกิดขึ้น ถ้ามันบานนะครับ มันตุ่มๆที่เราเก็บไปวันสองวันก่อนคือดอกตุ่มๆนะครับอ่าครับวันนี้เจอดอกบานเขาให้นะครับเป็นยังไงเล่าเป็นไงเล่าครับสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่าทีนี้ก็ไปเจออีกหมู่นึงครับดูครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับเห็ดผึ้งชาติแน่ๆเลยครับนี่ อ่า หนึ่งดอกนะครับเห็ดผึ้งชาตินะครับ อ่า อ่านะครับ แล้วก็อีกสี่ดอกนะครับเป็นห้าดอกนะครับอยู่ที่เดียวกันนี้นะครับโอ้ยสวยๆแล้วครับเห็ดผึ้งชาตินะครับเนี่ย วันนี้มีความสวยงามอ่าแล้วครับ พอได้แกงใส่หน่อไม้กันแล้วครับโอ้นี่ดอกหนึ่งครับ อุ้ยบังตาบังตามีการบังตาด้วยบานๆเลยนะครับโอ้อันนี้วันเดียวเองครับเนี่ย เออ เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้มาเนาะเออเรามาวันก่อนได้ดอกเล็กนะครับสองวันนะครับบานอย่างนี้นะครับโอ้นะครับสุดยอดแล้วไปครับดูก่อนครับว่ามีเพิ่มไหมนะครับไปครับครับทุ่งนาทุ่งข้าวข้าวก็กำลังขึ้นสวยๆนะครับบรรยากาศทุ่งข้าวที่เราหว่านเอาไว้นะครับ นี่ครับ อ่าว่าจะ หาปุ๋ยมาหว่านอยู่นะครับเนี่ย ลงมาดูแล้วก็ สุดยอดสวยงามครับไปครับไปหาดูเห็ดกันต่อไปหลังจากก็ดูทุ่งนา ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับที่ลงมาวันนี้นะครับ อ่าหลังจากที่ มีธุระเข้าพอดีแล้วก็ ไฟดับเข้ามาพอดีกันนะครับ <laughs> ไปครับ ไปเรื่อยๆครับว่าจะมีเพิ่มไหมเห็ดนะครับไปครับ ครับมาดูกันว่าเห็ดเผาะจะมีกี่ลูกให้เราได้เก็บครับ ดูครับ นี่ครับ หนึ่งลูกนะครับเนี่ย สองลูกนะครับเห็ดเผาะนะครับเนี่ยครับ เห็ดเผาะนะครับไปล้างให้ดูครับ นี่ครับเห็ดเผาะนะครับ อ่า นี่ อ่าลูกที่สามนะครับล้างน้ำให้ดูกันเลยครับวันนี้ครับอ่าสวยๆเลยครับเนี่ยอ่าแล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกครับอืมครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกครับอืมครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งดอกครับอืมครับอ่าวันนี้วันนี้อ่านี่ดอกนึงครับ สวยๆกันเลยครับ อ่านี่อีกดอกนะครับ โอ้โห สวยงามครับ อันนี้เดี๋ยวล้างดูก่อนว่า มันคือเห็ดเผาะอะไรครับ อ่า จะฝ้ายหรือจะหนังครับ โอ้เห็ดเผาะฝ้ายด้วยครับเนี่ยครับเห็ดเผาะฝ้ายนะครับนี่ดอกนึงครับ อ่า อ่านี่ครับเห็ดเผาะฝ้ายนะครับอ่าสิบกว่าลูกนะครับ เต็มกำมือครับเดี๋ยวดูก่อนครับ ว่ามีเพิ่มไหมนะครับ อ่านี่อีกดอกหนึ่งนะครับอ่าเราก็ต้องมาเขี่ยหาแล้วครับทีนี้นะครับว่าจะมีดอกเพิ่มไหมนะครับ อืม อ่าครับ นั่นครับ นี่ครับ เราก็จะเจอนะครับ เห็ดเพาะฝ้ายนะครับขึ้นแบบนี้คือเห็ดเพาะฝ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวไปหาเพิ่มกันครับ ดูที่พอที่มันสามารถ ทำถ่ายได้นะครับนี่อีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่คือเห็ดเพาะฝ้ายนะครับเนี่ย อ่านี่ครับ เอ้ยวันนี้วันนี้ไม่ต้องไปไกลครับ เห็ดเพาะฝ้ายทุ่งนาตัวเองก็ยังมีให้เก็บอยู่นะครับ โอ้นี่ครับลูกสวยๆแล้วครับโอ้ยพอดีแกงใส่หน่อไม้เลยครับ อ่า มีเพิ่มไหมหนึ่งดอกนะครับ อ่าสองดอกก็อู้ดอกนี้ดอกใหญ่ด้วยอือนี่ครับ ดอกใหญ่บักเอฟเลยครับนี่ครับโอ้โหนะครับ อ่า อ่านี่อีกหนึ่งดอกครับ การหานะครับ เดี๋ยวขอขออนุญาตเขี่ยก่อนนะครับขออนุญาตเขี่ยก่อน ไปดูอีกทีว่าจะได้เท่าไหร่นะครับไปครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าหาพอได้อยู่ได้กินนะครับ <laughs> มีหน่อไม้แล้วก็เห็ดนะครับอันนี้เป็นเห็ดอ่าผึ้งชาตินะครับอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับหางนกยูงมีสองดอกแล้วก็ผึ้งชาติก็มีอยู่ห้าหกดอกครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่สวยๆด้วยกำลังพอดีหวานๆทุกดอกนะครับเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งนี่จะหวานหมดทุกทุก ทุกเห็ดนะครับถ้าเป็นเห็ดผึ้งนะครับแต่ชื่อเรียกมันเยอะนะครับ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งอะไรเยอะแยะมากมายครับแต่อันนี้เป็นเห็ดผึ้งพันชาติแล้วก็เห็ดผึ้งหางนกยูงนะครับอ่าเห็ดเพาะอ่าเห็ดเพาะฝ้ายนะครับอันนี้อ่ามันจะไม่มีมันจะไม่แบนนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นอ่าขรุขระนะครับอ่าถ้าเป็นเห็ดผึ้งหนังนี่มันจะเป็นกลมๆแบนๆนะครับอ่าเหมือนเหมือนอย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นเห็ดฝ้ายผึ้งฝ้ายอยู่นะครับเนี่ยเห็ดเพาะฝ้ายอยู่นะครับ อ่าเนี่ย ทำไมถึงอ่าต้องดูกันนะครับถ้าฝ้ายก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นขรุขระนิดหน่อยจะไม่แบนจะไม่เรียบนะครับ อ่านะครับนี่เขาเรียกว่าเห็ดเพาะฝ้ายอ่าเป็นเห็ดเพาะหนังมันจะเรียบๆแบนๆนะครับเคี้ยวหนังเหนียวๆนั่นคือเห็ดเพาะอ่าเพาะฝ้ายนะครับ โอ้ยเห็ดเพาะหนัง <laughs> อันนี้เป็นเห็ดเพาะฝ้ายนะครับคนละอันคนละอย่างกันนะครับอ่า อ่าพอได้อยู่ได้กินครับพอได้แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆกันเลยแหละครับวันนี้นะครับอ่าหน่อไม้ก็พอดีแกงเห็ดก็โอ้ยในหม้อหนึ่งแล้วครับวันนี้นะครับ <laughs> ฮ่า กับการลงทุ่งนาวันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างบนยังไม่รู้ว่าข้างบนจะมีเพิ่มหรือเปล่าถ้าไม่มีเพิ่มก็คงจะมีประมาณแค่นี้นะครับทุกคนทุกท่านครับไปแล้วครับไปครับไปดูข้างบนครับ ว่าจะมีไหมนะครับ แล้วครับดอกแรกครับ ในป่ายางนานะครับ ในสวนข้างบนนะครับเห็ดหน้าแร่ดอกหนึ่งครับ นะครับ ไปครับมันจะมีอีกดอกไหมนะครับ อ่าไปเพิ่มกันครับไปเพิ่มกัน หาไปเรื่อยครับหาไปเรื่อยครับมันจะมีเพิ่มกันให้เราไหมนะครับไปครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ อ่า มีหลบตาพี่สาวอยู่นะครับเนี่ย <laughs> เออใครจะเห็นครับใครจะเห็นนะครับ <laughs> ว่าเมื่อเมื่อเช้านี้พี่สาวก็ได้ไปสิบกว่าดอกนะครับ มันก็จะมีต้นทุนเผื่อกันไว้อยู่อันนี้ดอกหนึ่งครับอืม ได้เพิ่มไปแล้วครับได้เพิ่มแล้วนะครับ หา หาไปเรื่อยครับหาไปเรื่อย มันจะมีเพิ่มให้กันหรือเปล่านะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเพิ่ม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 กันไปนะครับ มีมากมีน้อยก็ค่อยว่ากันนะครับไปครับ นะครับเดี๋ยวขอวางอันเดิมก่อนนะครับ วางอันเดิมก่อน นี้มีสองดอกนะครับนี่ครับอ่าแต่ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้แก่เกินไป หรือเปล่านะครับโอ้ยพอได้อยู่อ่ะพอได้แกงใส่กันอยู่นะครับ อ่า นี่ บังหูบังตา อ่านะครับ นี่อีกดอกนึงครับ เออถือว่ามีเพิ่มขึ้นแล้วครับพอได้กิ่วได้กินกันแล้วครับนี่ครับ อ่าได้แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆกันแล้วครับไปครับดูกันต่อไปครับว่าอ่าจะมีเพิ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเปิดถุงใส่กันนะครับครับครับอีกดอกครับอีกดอกนะครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย เราจะเจอกันไหมครับไปครับ หน่อไผ่เลี้ยงเราก็มีอยู่นะครับนี่ครับ ไผ่เลี้ยงนะครับอันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ เราก็ จะยังไม่สับเดี๋ยวอีกสักวันสองวันครับคงจะพอดีนะครับ สามสี่หน่อนะครับ นี่ครับ ยาวๆเลยครับเนี่ย นี่ครับไผ่เลี้ยงนะครับเนี่ยไผ่เลี้ยงครับ แล้วก็ มีข้างในสวนโน้นอีกที่หนึ่งนะครับแต่ยังไม่ไปดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันกับวันที่มาสับ ไผ่เลี้ยงพวกนี้นะครับ สองสามวันก็คงจะพอดีครับ สับแล้วก็ จะแกงจะอะไรก็อร่อยนะครับไผ่เลี้ยงนี่ครับ ความขมมันไม่เยอะครับ ครับกำลังขึ้นครับเนี่ย กำลังขึ้น หลายหน่อเลยนะครับ อุ้ยเจอรังมดหรือเปล่าเนี่ยเวรกรรม ครับอ่านี่ครับกำลังขึ้นนะครับเนี่ย อ่าเป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ อ่านะครับก็วางไปครับ โอ้วันนี้ไม่มีกบเลยว่าจะหากบไปใส่ อ่า กับแกงกับป่นซะหน่อย <laughs> วานไปครับแต่ละวันเนาะ มาเยี่ยมสวนแล้วก็เดินให้ทั่วนะครับ อ่าค่อยว่ากันครับไปครับ ส่วนไผ่ไร่ หน่อไม้ไร่นี่ อ่าคงจะยังไม่ถึงฤดูกาลที่มันจะเกิดหน่อนะครับหน่อไม้ไร่นะครับต้องความชื้นต้องพอจริงนะครับถึงจะเกิดนะครับสำหรับหน่อไม้ไร่นะครับ อ่าอยู่ที่บ้านก็มีอยู่ กอหนึ่งนี่ครับหน่อไม้ไร่นะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ครับ ที่หาอยู่หากินก็พอ มีอยู่นะครับสำหรับตัวเอง <laughs> จัดไปครับพอเก็บมาปลูกไว้ก็ไม่ต้องขึ้นไปวุ่นวายบนภูเขาก็ว่านไปครับแต่ว่ายังไม่มีเยอะก็ต้องไปเหมือนเดิม <laughs> ถ้ามีเยอะแล้วอาจจะไม่ได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับนะผ่านไปครับไปครับ ไปดูกันอีกทีว่าจะมีอะไรไหม อีกที่หนึ่งครับไปครับ นี่แหละครับวันนี้สรุปผลงานครับ อ่าคงจะได้กลับแล้วครับเพราะว่าบรรยากาศกำลังมืดกำลังครึ้มมาเลยครับดูครับ กำลังอึมครึมมาแล้วครับครับ การมาทุ่งนาของเรานะครับ ไม่รู้ไฟ อย่างอื่นมาหรือยัง <laughs> นะครับนี่ครับก็ได้กินของเรานะครับวันนี้นะครับ หน่อไม้เห็ด บนหัวนาแล้วก็มาในป่า ยางนาตรงนี้นะครับ ป่ายางนานะครับ ก็ถือว่าพอได้แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆกันเลยครับวันนี้นะครับ นี่ครับ โอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ กับพอได้กินสักมื้อหนึ่งสองมื้อนี่อ่าก็อิ่มตายแล้วนะครับอ่านี่ครับ หากินแบบบ้านๆของเรานะครับไปครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับขอบคุณมากๆครับนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดนานแล้ว <laughs> เขินเขินจังเลย <laughs> นะครับนะครับกับการหาอยู่หากินแบบธรรมชาตินะครับไปครับ มีไว้แค่นี้นะครับวันนี้นะครับ พอได้แกงหนึ่งหม้อแซ่บๆไปครับ